สวัสดีครับ ผมกลัฟ คณาวุฒินะครับ ในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นนักศึกษาศิษย์เก่าของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับ อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาร่วมโครงการครุศาสตร์ห่วงใยปันน้ำใจช่วยเหลือนักศึกษาครุศาสตร์ขาดแคลนกันนะครับผมโดยจะเป็นการช่วยระดมทุนนะครับประมูลสินค้าเพื่อนำมาช่วยเหลือนักศึกษาที่ขาดแคลนจริง ๆ ในคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีนะครับก็จะมีของต่างๆ มากมายเลยนะครับผมก็จะมีทั้งกระเป๋าผ้าถักโครเชต์นะครับผมก็จะเป็นของพี่คุณ Wandee Srisamran นะครับผมหรือพี่องุ่นนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีครับผมโดยได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่ของผมเองครับและนอกจากนั้นก็ยังมีของประมูลสุดพิเศษจากผมอีกด้วยนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย